สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมอพิเชษใน YouTube Channel หมอพิเชษกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทย แล้วก็เรื่องของสมุนไพรนะครับ
ผมได้เล่ามาในหลายๆคลิปว่าถ้าเป็นพูดเรื่องธาตุมันก็เหมือนกับเป็นอวัยวะ ที่แสดงออกแสดงการทำหน้าที่เป็นตัวแทนที่ทำให้เราสามารถจับต้องหรือพอสัมผัสได้ง่าย โดยเฉพาะธาตุน้ำธาตุดิน ในขณะที่อีกสองธาตุอาจจะรับรู้ได้ยากต้องอาศัยลักษณะอาการเข้ามาประกอบถึงจะบอกมันว่าปกติหรือผิดปกติ ก็คือธาตุไฟกับธาตุลมการทำงานของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีกลไกการกำกับเรียกว่าตรีธาตุก็คือปิตะกำกับธาตุไฟวาตะกำกับธาตุลมเสมหะกำกับธาตุน้ำก็ได้พูดให้ฟังว่าความผิดปกติของธาตุหรือตรีธาตุมันจะไปแบบไหน
การเรียนรู้ทางด้านการแพทย์ทางด้านสาธารณสุขทางด้านสุขภาพเนี่ยมันจะมีคำหรือความหมายที่อาจจะเชื่อมโยงได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้ก็จะสามารถที่จะทำงานร่วมกันในสหสาขาวิชาชีพได้ดีขึ้น เพราะเราจะสื่อสารกันเข้าใจ ซึ่งแพทย์แผนไทยก็จะมีจุดอ่อนตรงที่ศัพท์แสงทางด้านการแพทย์แผนไทยเป็นบาลีสันสกฤต ในขณะที่ศัพท์แสงทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบันมันเป็นภาษาอังกฤษภาษาละตินก็อาจจะเกิดการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็ทำให้ไม่รู้จะอธิบายกันยังไง ก็ไม่สามารถใช้ศักยภาพของวิชาชีพทางด้านการแพทย์แผนไทยได้อย่างเต็มที่เพราะคลิปนี้ผมจะพูดต่อจากสองคลิปที่แล้วพยาธิสรีรวิทยามันจะเป็นการอธิบายถึงขั้นตอนกระบวนการกลไกการเกิดความผิดปกติในการทำงานของอวัยวะของเนื้อเยื่อแล้วก็ของเซลล์เมื่อมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าแล้วถ้าเกิดเป็น pathophysiology เนี่ยพยาธิสรีรวิทยามันก็เป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางการทำหน้าที่หรือสรีระของร่างกายในขณะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา อีกคำหนึ่งที่ผมอยากจะพูดให้ฟังก็คือคำว่าพยาธิกำเนิด pathogenesis